สวัสดีครับผม BBoy CD จากทีม Faceman และชมรม BBoy เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ ของรายการรองเท้า BBoy CD นะครับ ส่วนรองเท้าวันนี้ที่ผมนั้นจะเอามารีวิว นั่นก็คือรองเท้า Nike Air Monarch นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนนะครับ ตึดึง คู่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเอากล่องลงก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ รองเท้า Nike Air Monarch นะครับ รองเท้าคู่นี้ผมไม่ได้เป็นคนซื้อนะครับ แต่ภรรยาของผมนั้นซื้อให้เนื่องจากวันสำคัญวันครบรอบวันแต่งงานของผมและวันวาเลนไทน์นะครับ เพราะว่าภรรยาของผมและผมนั้นนั้นแต่งงานในวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งใกล้กับวันวาเลนไทน์ก็เลยซื้อรองเท้าคู่นี้เป็นของขวัญวันแต่งงานและวันวาเลนไทน์ให้กับผมนะครับส่วนตัวของผมนั้นก็ซื้อรองเท้าให้ภรรยาของผมอีกคู่หนึ่ง ซึ่งเราสองคนนั้นต่างซื้อของขวัญให้ซึ่งกันและกัน ซึ่ง จะได้จะได้มีเรื่องราวในการซื้อของขวัญให้กันอย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกดีที่แบบภรรยาของผมซื้อรองเท้าคู่นี้ให้กับผมนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่มีความทรงจำที่ดี กับตัวของผมนะครับ ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ภรรยาของผมนั้นซื้อให้ โอเคครับรองเท้าคู่นี้นะครับ ตอนตอนที่ภรรยาของผมซื้อให้นั้น ซื้อให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ บวกกับค่าขนส่งก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ ผมจำไม่ได้ชัดเจนว่า สองพัน เท่าไหร่แต่ สองพัน ไม่ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เว็บที่ผมนั้นสั่งซื้อนะครับเป็นเว็บ Nike Thailand นะครับคือเว็บ Nike Thailand นั้นตอนแรกผมคิดว่าเป็นเว็บเป็นเว็บสินค้าในเมืองไทยนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่สินค้านั้นมันอยู่สิงคโปร์นะครับซึ่งผมบอกตรงๆเลยคือ สั่งซื้อรองเท้าคู่นี้คือ ข้อเสียของมันก็คือ ระยะเวลาในการส่งเนาะเพราะว่าการส่งจากของมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยมันติดกรมศุลกากรแล้วกรมศุลกากรก็เช็คอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ล่าช้าในการส่งนะครับอันนี้ผมจำไม่ผิดนะครับผมรอประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับกว่าจะมาถึงกว่าจะมาถึงที่ผมนะครับก็รู้สึก รู้สึกว่าเรื่องนี้คือถ้าสมมุติปรับเปลี่ยนได้อะไรได้นะครับผมว่าน่าจะดีต่อผู้สั่งสินค้าเนาะเพราะว่า เวลาเราสั่งซื้อสินค้าเราก็อยากได้สินค้า ให้เร็วนะครับแต่ว่าอันนี้กลับได้สินค้าที่ช้าแต่ว่าถามว่าสินค้าโอเคไหม ผมยอมรับเลยว่าสินค้าโอเคนะครับแต่ว่าเรื่องระยะเวลาเฉยๆที่แบบมันนานนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าต่างประเทศเนาะเวลามันติด มันติดด่านศุลกากรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจตรงจุดนี้เนาะแต่ว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าสามารถแบบว่า สามารถทำให้เร็วขึ้นได้กว่านี้ผมว่ามันจะดีต่อผู้บริโภคหรือว่ามันจะดีต่อผู้ที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็ยังไงก็ลองลองดูนะครับส่วนพี่น้องคนไหนนะครับสนใจที่จะซื้อรองเท้า Nike นะครับผมก็ลองผมขอแนะนำไปเลยลองไปดูในเว็บ Nike Thailand ได้นะครับคือเว็บนี้เป็นเว็บขายรองเท้า Nike Thailand ผมว่าราคาราคาก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วก็รองเท้า Nike แบบหายากๆก็ ในเว็บนี้ก็มีขายเยอะอยู่นะครับพี่น้องทุกคนลองสามารถเข้าไปชมดูได้นะครับ โอเคครับ ส่วนของการใช้งานนะครับรองเท้าคู่นี้ผมซื้อมาส่วนใหญ่นะครับผมเอาไว้ใช้งานเวลาใส่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้งาน เวลาเอาไปเต้นบ้างแล้วแต่สถานการณ์ต่างๆครับคือถ้าสถานการณ์ไหนโอเคผมก็จะใส่รองเท้าคู่นี้ไปนะครับซึ่ง มัน มันสวยดีแล้วออกแบบดีไซน์ได้ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าสู่เข้าสู่ ความรู้สึกของการออกแบบดีไซน์ก่อนเลยนะครับซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่ารองเท้าคู่นี้ออกแบบดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของผมนะเพราะว่าผมชอบการเล่นสีของเขามากสีของเขาคือ เขาเล่นรายละเอียดสีอยู่สามสีนะครับมันจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับซึ่งสัดส่วนในการเล่นสีของเขาดูสวยไปหมดเลยครับผมก็เลยชอบชอบรองเท้าสีนี้มากๆเลยคือมันออกแบบสีมาค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็บวกกับทรงรองเท้าต่างๆนะครับคือออกแบบมาได้ดีนะครับ ส่วนที่ผมชอบของรองเท้านี้จริงๆนะคือ รอบนี้ผมชอบตรงนี้ ผมชอบตรงลิ้นมัน เพราะว่าเวลาใส่ไปปุ๊บอะมันรู้สึกนุ่มดี มันมันใหญ่อะครับ มันใหญ่แล้วมันรู้สึกนุ่มดีอย่างเงี้ยครับ แล้วตรงส่วนอื่นๆก็ได้ได้แก่ด้านหลังด้วย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะคือผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าเออผมเป็นคนชอบใส่กางเกงขาใหญ่ๆนะครับ แล้วผมต้องการรองเท้าที่แบบส้นส้นมันทำมาใหญ่ๆหน่อยนึง เพื่อแบบว่าไม่ให้ปลายกางเกงมันลงไปด้านล่างของพื้นรองเท้าอะครับ ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ตรงจุดนั้นด้วย ผมก็เลยชอบตรงนี้ แล้วอีกอย่างนึงคือรองเท้าส่วนใหญ่ณสมัยนี้มันชอบทำทรงแหลมอะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบรองเท้าทรงแหลมเท่าไหร่ ผมชอบรองเท้าทรงที่มันแบบว่ากลมๆอย่างนี้หน่อยนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งมันกลมกลมดีครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ของของ Nike Air Monarch เนาะ ผมจำไม่ได้ชื่อ น่าจะชื่อ Nike เอ็ม ทู เค นะครับ ซึ่งไอตัวนั้นมันก็เป็นตัวรุ่นใหม่ของไอตัวนี้เนาะ แต่ว่าไอตัวนั้นอ่ะ คือมันทรงมันแหลมอะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมเลยชอบทรงของตัวเดิมมากกว่า เพราะว่ามันมันมันทรงด้านหน้ามันไม่แหลมอย่างเงี้ยครับ ผมชอบรองเท้าทรงด้านหน้าแบบไม่แหลมมากจนเกินไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ของรองเท้าวันนี้นะครับ คือผมชอบพื้นรองเท้าของเขาด้วย อย่างที่ผมบอกทุกๆครั้งนะครับ ผมเป็นคนที่แบบชอบดูพื้นรองเท้านะ เวลาจะซื้อรองเท้าอะไร ผมจะดูพื้นรองเท้าก่อนว่า พื้นรองเท้านั้นออกแบบมายังไง มันสวยไหม แล้วมันตรงใจผมไหมอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัวนี้ก็ออกแบบมาได้ดีครับ คือทำขอบนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วด้านในก็จะเป็นสีขาว แล้วมีสีแดงตัดตรงนี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการเล่นสีที่แบบสวยดีครับสำหรับตัวผมนะ แล้วก็ส่วน body ข้างบนก็เล่นสีได้สวยสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับคำว่า Air Monarch ด้านปลายตรงนี้ หรือว่าตรง Nike ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ตรงนี้ตรงที่มันเป็นผ้าเนี้ยมันจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ แล้วเขาตรง Nike ด้านในเนี้ยมันจะเป็นหนังเนาะ มันจะเป็นสีดำแต่ว่าเขาตัดด้วยสีแดงอย่างเงี้ยครับ มันมันรู้สึกสวยงามสวยมากในการตัดสีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ก็เป็นจุดสีแดงๆด้วยอย่างเงี้ยครับ มันแบบมันใส่ใจรายละเอียดนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนี้ก็มีการเล่นสีนะครับ แถบสีแดงอย่างเงี้ยครับ มีแถบสีแดงๆ เป็นสีดำล้วนแล้วมีแถบสีแดงๆ เป็นขีดสีแดงๆออกมาอย่างเงี้ยครับ แล้วส่วนของเรื่องงานเย็บนะครับ คือการเย็บของเขามีการเย็บที่เยอะ แล้วมีรายละเอียดเยอะมาก ผมชอบ ผมชอบงานเย็บของเขานะครับ คือมันมี detail มันมีเย็บแบบเป็นหลายชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เย็บ เย็บเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นอย่างเงี้ยครับ ผมชอบรองเท้าที่แบบมันมีรายละเอียดและ detail ในการเย็บเยอะๆครับ ซึ่งมันดูแบบดูมีเสน่ห์สำหรับตัวของผมนะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมผมรู้สึกโอเคก็คือตรงนี้ครับ ตรงคำว่าแอร์ตรงนี้ด้านล่างเนี้ยครับ คือมันแบบเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันออกแบบมาปุ๊บแล้วมันดูแบบสวยอะครับ โอเคครับ เรื่องของการดีไซน์นะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่า ถูกใจผมมากตั้งแต่สีแล้วก็ตั้งแต่การออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะโดนโดนใจผมค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะลองใส่ test ให้กับพี่น้องทุกๆคนดูนะครับ ว่าเวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไง แล้วมันมีความรู้สึกยังไงในการที่ได้ใส่และ test รองเท้าคู่นี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะใส่ให้พี่น้องทุกๆคนดูนะครับ ยังไงเชิญรับชมครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมใส่ test เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมใส่ก่อนหน้านี้มาแล้ว แล้วก็ใส่ test เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ผมบอกตรงๆเลยนะ ตั้งแต่ผมใส่รองเท้า Nike มานะครับ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า Nike ที่รู้สึกใส่สบายมากๆนะครับ คือผมประทับใจอยู่เรื่องหนึ่งของ Nike นะ ซึ่งคู่อื่นผมไม่เคยเจอนะ นั่นก็คือเรื่อง soft soft ของเขารู้สึกนุ่มมาก คือตั้งแต่ผมใส่ Nike มา soft ของรองเท้ารองเท้า Nike รุ่นอื่นๆอ่ะ ผมไม่ค่อยเจอรองเท้า soft ที่นุ่มๆอ่ะ แต่รองเท้าคู่นี้มันนุ่มกำลังดีเลยครับ เวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันรู้สึกนุ่ม แต่มันไม่ได้นุ่มแบบแบบแวนอัลต้าแบบนุ่มจ๋าอะไรขนาดนั้น แต่มันนุ่มแบบนุ่มกำลังดีอะครับกำลังโอเคอะครับ แล้วก็ตรงลิ้นที่ผมบอกนะครับ ที่ผมชอบก็คือตรงลิ้นเนี่ย มันคือเวลาใส่ปุ๊บมันรู้สึกแบบทำให้มันแบบอุ้มเท้านุ่มเท้าอย่างเงี้ยครับ มันเวลาใส่ปุ๊บมันทำให้แบบกระชับกับเท้าอะครับ ใส่ปุ๊บแล้วมัน กระชับกับเท้ามากๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนการเกาะพื้นนะครับ การเกาะพื้นของรองเท้าคู่นี้ก็ทำได้ดีนะครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกครับรองเท้าไนกี้ส่วนใหญ่อะคือเรื่องเรื่องการเกาะพื้นของเขาอะเขาทำได้ดีค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ผมประทับใจรองเท้าคู่นี้ ในหลายส่วนในการใช้งานนะครับ คือโดยรวมนะครับออกมาได้ดีมากๆเลยของการใช้งานนะครับ พี่น้องคนไหนนะครับที่แบบอยากจะใส่รองเท้าไนกี้ที่แบบนุ่มสบายแล้วแบบว่า ใส่แล้วกระชับเท้าอย่างเงี้ยครับผมแนะนำตัวนี้เลยคือลองลองไปหาซื้อกันดูครับคือราคาก็ไม่แรงมากแล้วก็ใส่สบายด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่แล้ว ใส่แล้วโอเคอย่างเงี้ยครับดีไซน์ก็สวยด้วยอย่างเงี้ยครับผมแนะนำแบบรองเท้าคู่นี้ลองลองไปหาซื้อกันดูนะครับในเว็บต่างๆมีนะครับแต่ว่าก็ดูดีๆนะครับบางที่อาจจะเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องนี้กันหน่อยนึงเนาะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะขอให้คะแนนรองเท้าคู่นี้นะครับ รองเท้าคู่ที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ โอเคครับผมจะเอาคะแนนโดยส่วนตัวของผมเลยนะครับคะแนนสิบเต็มสิบนะครับคู่นี้นะครับผมให้ คะแนน สิบคะแนนครับโอเคครับสาเหตุที่ผมให้รองเท้าคู่นี้สิบคะแนนคือผม ผม ไม่รู้จะติเรื่องอะไรอ่ะคือดีไซน์ก็สวยแล้วเวลาใส่ก็สบายเท้าแล้วก็แบบใส่กระชับเท้าแล้วก็ ใช้งานได้ตอบโจทย์ของผมเลยอะครับแล้วก็อีกอย่างที่ผมบอกว่ากางเกงใหญ่ๆผมชอบใส่กางเกงใหญ่ๆแล้วแบบ ไม่อยากให้ลิ้นเอ่อปลายปลายของกางเกงลงลงที่พื้นรองเท้าอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยครับผมก็เลยชอบรองเท้าคู่นี้คู่นี้มากผมก็เลยให้สิบเต็มสิบเลยครับซึ่งเป็นรองเท้าที่ ใช้งานได้ ตรงจุดที่ผมนั้นต้องการอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกโอเคมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีความทรงจำที่ดีกับรองเท้าคู่นี้ซึ่งมันมีเรื่องราวระหว่างผมกับภรรยาของผมด้วยผมก็เลย ให้คะแนนตรงจุดนี้บวกเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยครับ โอเคครับยังไงนะครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ ใครที่สนใจนะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Nike Thailand ได้นะครับในการที่จะซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับตอนนี้ที่ผมไปดูอยู่นะมันจะเหลือคู่สีขาวนะครับสีขาว สีขาวตัดดำหรือว่าสีขาวสีขาวน้ำเงินสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แต่ว่ามันจะเหลือคู่สีขาวนะครับส่วนใครที่จะอยากจะซื้อคู่สีเนี้ยนะครับลองไปดูเป็นมือสองนะครับผมเห็นส่วนใหญ่เขาเริ่มเอามาเอามาพวกที่แบบซื้อไปแล้วเขามาขายเป็นมือสองก็มีนะครับแต่ว่าราคามันจะแพงขึ้น คือ สองพัน กว่าบาทอย่างเงี้ยครับที่ที่ผมเห็นนะแล้วก็ส่วนพี่น้องคนไหนนะครับที่แบบไม่ได้ติดใจเรื่องสีผมก็แนะนำเลยซื้อสีขาวมาใส่ก็ได้เพราะว่ารองเท้าคู่นี้ตอบโจทย์ครับ ใส่สบายครับผมยังไงครับวันนี้ผมก็ได้มารีวิวรองเท้าคู่นี้เนาะผมพูดอะไรผิดหรือว่าผมพูดตรงจุดไหนไม่ดีอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ กันมาได้นะครับแล้วผมจะเอาคำคอมเมนต์นะครับเอาไปปรับปรุงและพัฒนาตนเองในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อ เพื่อให้คลิปนั้นออกมาดีขึ้นนะครับยังไงนะครับ พี่น้องคนไหนนะครับที่ชอบผมในการรีวิวรองเท้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับแล้วผมจะทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับเพื่อแชร์ลิงประสบการณ์ต่างๆในการใช้รองเท้าก็ดีหรือว่าในการ สอนเต้นก็ดีนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนครับสวัสดีครับ โอเค